สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับส่องต้นไม้วันนี้นะครับเรื่องดี ชาแนล พาคุณผู้ชมมาส่องต้นไม้ที่ หมู่บ้านสายโทหกใต้นะครับตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผู้ชม ต่อหน้าของผมขณะนี้นะครับก็คือต้นยางนานะครับที่ เจ้าของท่านได้ปลูกเอาไว้นะครับ ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นยางนาที่ปลูกเอาไว้ เป็นเวลาหกปีครับคุณผู้ชมนี่คือยางนาหกปี ครับสังเกตจากตั้งแต่โคนเลยนะครับนะครับดูความงามของเขาตั้งแต่โคนนะครับ เทียบกับมือผมนะครับหกปีได้ต้นขนาดไหนนี่ครับนี่มือผมนะครับ โคนของเขานะครับเริ่มแตกนะครับการแตกของเขานี่ของเปลือกนี่นั่นแสดงว่าเขามีการขยายลำต้นนะครับ เขาจึงมีการแตกออกมานะครับ ลำต้นนะครับก็จะออกเป็นสี น้ำตาลนะครับไม่ใช่น้ำตาลหรอกเป็นเป็นสีเทาๆนะครับคุณผู้ชมครับเป็นสีเทาๆอมออกมาทางขาวเลย นะครับ ส่วนที่เป็นกิ่งที่นะครับมีการตัดแกงแต่งออกมานะครับ เขากำลังจะสร้าง เปลือกออกมาหุ้มนะครับ ตรงนี้หุ้มแล้วนะครับตรงนี้หุ้มแล้วนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับตามนุษย์นะครับ ส่วนข้างบนนะครับ กิ่งก้านก็แทงออกไปนะครับตามลักษณะของเผ่าพันธุ์ของเขา นะครับ มองไปอย่างนี้นะครับก็จะเห็นถึงความสวยสดงดงามของ ต้นยางนานะครับอายุหกปีนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ ออกไปทางแล้งนะครับคุณผู้ชมครับแล้งเพราะว่าในช่วงฤดูแล้งนี่คืออากาศจะร้อนมากๆนะครับ เรียกได้ว่าร้อนจัดๆเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่านะครับต้นยางนานะครับที่เห็นก็ยังสามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับ เจ้าของนะครับมีการตัดแต่งกิ่งนะครับอย่างดีสังเกตดูนะครับ ครับใบก็สีเขียวดีนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูที่ มีฝนมาแล้วนะครับพอมีฝนมาแล้วอะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับ ก็จะดูสวยสดงดงามนะครับก็จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้น นะครับ ฝนเนี่ยไม่ได้เอาแค่ความฉ่ำเย็นนะครับไม่ได้เอาแค่น้ำมานะครับ แต่นะครับยังได้เอา สารอาหารนะครับที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชของพืชมาด้วยนะครับ นั่นก็คือไนโตรเจนนะครับจะเอาไนโตรเจนลงมาด้วยนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับเรารดน้ำต้นไม้ขนาดไหนนะครับ ต้นไม้เราก็ไม่ค่อยเติบโตนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีฝนตกลงมานะครับแม้แต่ฝนใหญ่ครั้งเดียวนะครับฝนหาใหญ่ครั้งเดียว ก็จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือลักษณะเฉพาะนะครับที่ หลายคนที่นะครับเป็นคนช่างสังเกตนี่ก็จะก็จะรู้นะครับ ถ้าอยากให้ดีนะครับ อยากให้ฝนตกบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ มีความสวยสดงดงามนะครับ อย่างแน่นอนนะครับ นอกจากต้นยางนาแล้วนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมีต้น ต้นสักทองนะครับ ต้นใหญ่ยืนต้นอยู่ข้างๆกับต้นยางนานะครับ เป็นคู่กันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ต้นยางนานะครับ กับต้นสักทองเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ในแถวนี้นะครับ ก็ยังมีต้นแดงนะครับ ซึ่งต้นแดงนะครับ ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ นี่ครับ ยังมีต้นอันนี้อยู่ด้วยนะครับนี่ เป็นเป็นผักหวานนะครับ ผักหวานนะครับ กับต้นแดงนะครับ ให้เขาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้แก่กันและกันนะครับ เจ้าของดูแลดีนะ มีการ อ่านะครับทำความสะอาดนะครับ เอายงเอาหญ้าออกเป็นอย่างดีนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีกระถินเทพา นะครับ กระถินเทพาต้นงามนะครับ แล้วก็จะมีต้นพะยูงนะครับ พะยูงสองต้นอยู่ใกล้ๆกันอยู่ในฝั่งนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ต้นพะยูงนะครับ ครับพะยูงก็เจริญเติบโตนะครับ พอสมควรเลยนะครับ เนี่ย ครับยางนาครับคุณผู้ชมครับยางนา เรียงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกยางนานะครับยางนาเช่นกันนะครับ นะครับ จะมีการปลูกหญ้านะครับ เอาไว้เลี้ยงสัตว์ต่างๆด้วย นะครับนู่นยางนาเรียงราวไปนู่นนะครับ คือตอนนี้นะครับ ต้นเล็กๆนี่นะครับ ดูห่างๆอู้มันห่างจังเลยนะครับ ที่จริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นว่าห่างๆแบบนี้เนาะพอต้นเขาโตขึ้นมานะครับ นะครับ พอดีนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ไม่ห่างนะครับ พอดี นะครับ ขอให้เขาใช้เวลาอีกหน่อยนึงนะครับเขาจะเติบโตอย่างแน่นอน นะครับ อ่ะไปดูฝั่งนี้ต่อครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเริ่มมีการปลูก ต้นยางพารานะครับยางพารานี่ช่วงหนึ่งนะครับ มีคนตัดออกไปเยอะนะครับ เพราะว่า ยางพารานี่ราคามัน มันค่อนข้างที่จะถูกนะครับ กรีดมาแล้วก็มันก็เหนื่อยนะครับ <laughs> รายได้มันมันไม่พอนะครับ ที่จะทำให้เป็นแรงจูงใจได้ดีนักนะครับ คนก็เลย ตัดยางพาราออกไปเยอะนะครับ พอทุกวันนี้นะครับ ยางพารานี่เริ่มมีราคามากขึ้นนะครับทำให้คนเริ่มหันสนใจมาปลูกยางพาราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แถวแถวบ้านผมนี่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นี่มีเยอะนะครับ ที่เริ่มหันกลับมาปลูกยางพาราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับสังเกตอันนี้ก็เป็นแปลงหนึ่งนะครับปลูกแบบ ทีๆเลยนะครับ ระหว่างต้นนี้นะครับ สามเมตรสามเมตรนะครับ ฝั่งนี้ก็ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ สามคูณเจ็ดนะครับ แต่ว่าเนาะตรงนี้มันไม่มียาง ยางพาราไอ้ไม่มียางนาเกิดท่านก็เอามาปลูกเช่นกันนะครับ มาปลูกแทนต้น ยางนานะครับอันนี้แถวที่สองนะครับ ที่ติดกับแถวที่ผมถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะครับต้นตรงขึ้นมาปุ๊บนะครับ เจ้าของก็มีการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแบบนี้ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับ อยากจะแนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะตัดสางนะครับนี่ กิ่งของมันก็ร่วงลงมาตรงนี้นะครับ ก็กลายเป็นปุ๋ยต่อไป นะครับนี่ ตัดให้มันห่างออกมานะครับ ประมาณสักนี่นิ้วหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่ามัน มันตัดใกล้กันมากเกินไปนะครับใกล้ใกล้กับลำต้นมากเกินไปนะครับ มันจะส่งผลเสียต่อลำต้นนะนะครับ อาจจะมีการเกิดแผลเกิดอะไรนะครับ กว่าเขาจะ รักษาตัวเองได้มันก็จะใช้เวลายาวนานพอสมควร นะครับ แต่ถ้าเราตัดนะครับให้ห่างพอสมควรนะครับ ประมาณสัก เนี่ยครับประมาณสักหนึ่งนิ้วนี่นะครับ เป็นอย่างน้อยก็จะช่วยให้นะครับ ถึงเวลาเนาะนะครับ มันก็จะร่วงกิ่งออกมาเองนะครับ กิ่งที่มันติดติดกับลำต้นนะครับ แล้วก็ เปลือกเขาจะไปหุ้มนะครับ เป็นลักษณะตาเหมือนที่ผมให้คุณผู้ชมได้ดูในช่วงแรกนะครับ แล้วต้นของเขาก็จะไม่มีแผลนะครับ เติบโตได้เร็วกว่านะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อแนะนำนะครับคุณผู้ชม นะนี่ อันนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับตรงนี้น่าสนใจก็คือว่า ดั้งเดิมจริงนะครับ จะมีดินนะครับ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ทีนี้นะครับพอฝนตกมีการชะหน้าดินออกไปนะครับ อ่าครับ ก็ทำให้เห็นว่ารากของเขามันจะเป็นแบบนี้ครับรากมันก็จะคดๆงอๆนะครับ ธรรมดาของรากไม้นะครับ จะมีรากนะครับที่เป็นรากหลักแล้วก็รากที่เป็นฝอยออกมานะครับ นะ ฝอยเล็กๆนี่นะครับ ช่วยดูดหาอาหารนะครับ แล้วก็ไปช่วยให้ เลี้ยงลำต้นต่อไปนะครับ เนี่ย และการที่เขามีฝอยๆรากๆเยอะๆแบบนี้นะครับ ข้อดีของเขาคือช่วย ยึดเกาะหน้าดินนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ฝนตกหนักๆนะครับ หน้าดินอาจจะถูกชะถูกล้างถูกทำลายไปเยอะ แต่ว่าถ้ามีรากแบบนี้นะครับ ยึดเห็นไหมครับ ลองจับดูนี่ครับ ก็จะยึดยึดยึดดินดูเลยนะครับ นะครับ จะช่วยให้ หน้าดินเรายังยังคง อยู่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนรากหลักๆนะครับ ที่แทงแปลงร่างเป็นรากแก้วนี่จะช่วยให้ ยึดลำต้นนะครับ ไม่ให้ล้มโดยง่ายนะครับ ถ้าโดนลมโดนพายุอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของเขานะครับ อันนี้เปลือกของเขานี่มีความพิเศษจากต้นอื่นนะนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลือกเขาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แปลกๆนะครับนี่ ครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เติบโตงดงามเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ มีความ สวยสดงดงามเช่นกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ เรื่องดี ชาแนลขอบคุณและสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ